สอ
ปอจนตาน
พอพานวาง
วางวาง ตั้งคน
วันสะอาด
สะอาดดัง
พอสำเภา
วดีทำเบา วางไฟ มามากุ๊กกัก
กึกกัก
รักเที่ยวไหล จอรัวไปไป เราเย็นใจ
เก่งมากลูกต่อต่อ
วอแหวน
ตรงตาดอก ลา
เงียบ
เหมา
เหมาสอฤาษี
หนวดดาว
สอเสือดาว
ตัว ดาวก็นอน
หอ
เอกใส่ป้าตุลาป้าประลอง อานวงนองน้องตาก็
ปรบมือหน่อยครับปรบมือหน่อยครับโอ้ยน้ำตาจะไหล
ก็ ปรบมือ คราวนี้มามิอยากให้สวดมนต์ได้ไหมคะหนึ่งสองสามพนมกรเร็ว
เนาะ โอ้โห
บ้านน้ำกลัวไหว้ป้าปุ๊บปานี จงรักเราตะวีกุ้งกอง
สอด
ปวดตรงแม่
ส่อง ตา
ตา
โปรดประทาน
ปอดตาติติ
สติ ปัญญา
ปัญจา
ให้เรียนวิชา
ให้เรียนวิชาแต่ตันตลอด
แต่ฉานตลอดทั้ง
วัน
วัน พดุง
ตุ้งเตือนที่
เราเราก้าวหน้า
ตั้งกัน
ความด
ที่ไม่ยัน
ีนิรันดร์
แต่ตุ้งจูตำปันตา
สัตย์ซื่อถือธรรมจรรยา
ไว้บนตาตา
เพราะชาติศาสน์
ตา
กษัตตา บิดามารดา
ตามา ตาเยี่ยมมวลกูอาตา
อีกมวลครู อานโปรด
ไอ้จุกตา
ประชาสุขสันต์
กันรักกันดู
รักกันยืนนาน
นาน
พดุง
วาดุงตุ้งตันที่ป้าเปิ
ซึ่งสันติภาพเท
โอ้
ินเก
ด
โหเก่ง่จริงเก่ง
งเล ย
อุ้ย
จริงลูกก็
เก่ง
ตะแล
เก่ง
มาก
ดูในน้ำ
เออ
อะไรอยู่ในน้ำล่ะลูก
คุณพ่อคุณแม่สุดยอด
ตะแล ตะลงตะแล
พี่เขาชอบมาเวลาเขาเรียนอะไรมาก